ของคุกเราก็ปล้นเจ้าของคุกคุกก็เป็นของเราทีนี้เราจะเอาตัวเองไปติดคุกทำไมล่ะ
เฮ้ย
นั่นล่ะ
ไอ้เนี่ยกินนมวัวหรือนมม้าเนี่ยเฮ้ย
นมวัวนี่แหละแต่มันคึก
มันคึกอะไรขนาดนี้เลย
นั่นเราเอาอย่างนี้ เรามาสู้กันถ้าเราแพ้ท่านเราให้เขาสิงห์ทองให้กับท่านแต่ท่านแพ้เราเราเรากัน
โอ้โห
แน่เก่งได้ยังไงเป็นอะไร เป็นอะไรมึงจะชนะเมื่อไหร่เนี่ยเอาทีให้รู้แพ้รู้ชนะเลยรออยู่ สู้เขา
เอาเฮ้ยลงมือใหญ่เลย
โอ้ยพวกเดียวกัน
มันมาด้วยกันเลยเฮ้ยเฮ้ย